สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะพูดเรื่องบทเริ่มต้นของระบบ Money Management เป็นระบบที่มีความสำคัญมากนะครับ การซื้อขายหุ้นเนี่ยจะเก่งยังไงก็ตามเนี่ยลุงให้ความสำคัญไว้แค่ 1 ส่วน แต่ Money Management เนี่ยลุงให้ความสำคัญไว้ถึง 3 ส่วนนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะ พิจารณาเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่คิดแต่จะหาวิธีเทรดที่ได้กำไรกันอย่างเดียว ตามจริง มันเกี่ยวกับขนาดนะ ขนาดมันสำคัญจริงๆนะฮะใครว่าเล็กใหญ่ไม่สำคัญสำคัญจริงๆครับนะฮะ มันต้องใหญ่เมื่อควรใหญ่ เล็กเมื่อควรเล็ก ถ้าเราเป็นขนาดของพอร์ตของเราขนาดของที่เราซื้ออ่ะมันซื้อใหญ่ล่ะซื้อมามันก็กำไรมากขาดทุนตอนขาดทุนก็ให้ขนาดเล็กๆนะ เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะรู้ position sizing ของเรา เมื่อไหร่ควรจะใหญ่ เมื่อไหร่ควรจะเล็ก สิ่งเหล่านี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องของ Money Management ต่อไป ลุงจะ demonstrate ให้ดูนิดหนึ่งว่ามันสำคัญยังไง เราเริ่มต้นจากระบบซึ่งเป็น random equal position size คือเท่ากันหมด เรามีเงินอยู่10,000นะครับ เราพนันครั้งหนึ่งเนี่ยกะว่า 50,000 50,000 50,000 50,000 เพราะว่าการขาดทุนกำไรเนี่ยมันนิดเดียวใช้ leverage เอาใหม่แล้วกันเราพนันครั้งละหมื่นก่อนแล้วกัน ครั้งละหมื่นเท่าเดิมนะฮะมี10,000พนันครั้งละหมื่นนะครับ แล้วก็ gain กับ loss เนี่ยเราให้อย่าง 10%เท่ากันกำไร 10%ขาดทุน 10%นะครับ win loss ratio นี่ให้ 50-50 มันปั่นหัวก้อย คือปั่นหัวออกหัวก็ซื้อออกก้อยก็ขายทำนองนั้นนะฮะเราก็เทรดครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 4 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 1 ลงทุน10,000ได้กำไร 10%ก็1,100ลบคอมมิชชั่นก็เหลือ 979 บัญชีก็เป็น 979 ครั้งที่ 2 ขาดทุน1,100 10%เหมือนกัน แต่บวกคอมมิชชั่นเข้าไป 21 บาท รวมแล้ว 2 ครั้งที่ขาดทุน 43 บาท เห็นไหมฮะ ถ้าทำไปเรื่อย คราวนี้ถ้าขาดทุน 3 ครั้งกำไร 7 ครั้งมันก็ได้กำไรเป็นธรรมดา นะฮะ แต่ถ้าเราขาดทุน ประมาณ 50-50 ล่ะ ลองใหม่ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขาดทุน 8 ครั้งกำไร 2 ครั้งนะฮะ อันนี้ก็ ไม่ใช่สิกำไร 8 ครั้งขาดทุน 2 ครั้ง เอาอีกทีสิ อันนี้ ขาดทุนกำไร 4 ครั้งขาดทุน 6 ครั้งเนี่ยเริ่มขาดทุนเห็นไหมขาดทุน 42%ลองอีกทีสิ นะฮะ1 2 3 4 5นี่เท่ากัน คือได้กำไร 5 ครั้งขาดทุน 5 ครั้ง เห็นไหมฮะ ถ้าอย่างละ 5 อย่างละ 5 เท่ากันก็ขาดทุนอยู่ดี คือขาดทุนค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราไม่คิดเลยเลย เราแค่ปั่นหัวก้อย เราก็ชนะหลายคนในตลาดแล้ว คือเราขาดทุนน้อย ขาดทุนแค่ลบ2%นี่เป็นวิธีซึ่ง แบบวิธีปั่นหัวก้อย เรามาลองใช้วิธีมันดีกว่านี้หน่อยไหมบางคนจะใช้เป็น martingale หรือ anti martingale คือว่าทุกครั้งนะฮะที่ ได้กำไรติดต่อกัน นะพอได้กำไรติดต่อกันปั๊บครั้งที่ 3 เราลด position ลง ส่วนอันนี้เมื่อได้กำไรติดต่อกันครั้งที่ 3 เราเพิ่ม position ขึ้น ถ้าขาดทุนติดต่อกันนะฮะขาดทุนติดต่อกัน 2 ครั้ง นี่กำไรติดต่อกัน 2 ครั้ง เราลด position ลง ถ้าขาดทุนติดต่อกัน 2 ครั้ง เราเพิ่ม position ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำตรงข้าม เราจะเห็นว่าในขณะที่ ระบบปั่นหัวก้อยเราขาดทุน 2%ระบบนี้กำไร 13%อันนี้ขาดทุน 17% 2 ระบบเนี่ยมันตรงกันข้ามอยู่ดี อันนึงกำไร อันนึงขาดทุน มันจะกำไรขาดทุนมากกว่าระบบปั่นหัวก้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองอีกทีสิ ลองเทรด 10 ครั้งต่อไป ปั้ง อันนี้กำไร 18%อันนี้กำไร 18%อันนี้กำไร 18%เท่ากันนะฮะ อีกทีหนึ่ง นะฮะ 18 3 33 นี่กำไรเยอะเลยเห็นไหมเอาอีกทีหนึ่งนะลบ 22 ลบ 12 ลบ 27 อีกทีหนึ่งลบ 42นะอันนี้เป็นลบ 72นะอันนี้ลบ 27นะไปเรื่อยๆเราทดลองไปเรื่อยๆนะอันนี้ 18 อันนี้ 23 อันนี้ 8 มันจะเห็นว่าถ้าเราใช้ระบบ martingale หรือ anti martingale เนี่ยโอกาสที่เราจะได้กำไรสูงมีเยอะ และโอกาสที่ขาดทุนสูงก็มีเยอะด้วย เป็นระบบการพนันและแต่ใครจะใช้ martingale หรือ anti martingale นะครับ คราวนี้เราจะสังเกตว่า ถ้าเราใช้ระบบ ของเรานะโดยทำระบบขึ้นมา ซึ่งเรามี cut loss แล้วก็ run profit คือแทนที่ 10%กับ 10%เนี่ยเราเอาเป็น 8% cut loss run profit สมมติได้ 12% นะฮะในขณะที่อันนี้ได้ 18% 23% 8%อันนี้ได้ 38 เห็นไหมมันดีกว่าเขา เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยมันดีกว่าเขาแน่นอน เพราะว่า ข้อสำคัญของการบริหารเงินเนี่ยคือต้อง cut loss ให้เป็น run profit ให้เป็น เราลองใหม่อีกทีซิอ่ะอันนี้ลบ 22% 3% ลบ 42%อันนี้ลบแค่ 2 เห็นไหมฮะ มันดีกว่าคนอื่นเขาหมดเลยบางทีพวกนี้จะชนะนิดหน่อยแต่ไม่บ่อยหรอก อีกทีอ้าวนะได้ 18 18 18 อันนี้ 38 เห็นไหมฮะ อีกทีลบ 22 ลบ 17 ลบ 32 อันนี้ลบ2เท่านั้นเอง นั้นจะเห็นว่าการ cut loss การ run profit เนี่ยบริหารเงินแบบนี้เนี่ยได้กำไรสูงกว่า ที่ที่น่าสนใจคือว่าเรามีเงิน10,000เราลงทีละหมื่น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 กำไรทีละพันพันขาดทุนทีละพันเงินมันไม่หมดหรอกดูเงินในบัญชีเนี่ยเห็นไหมมันขาดทุนกันจริง ๆ ก็ไม่เยอะหรอกนี่ขาดทุนจริง ๆ 2,000 กว่า 6,000 กว่า 3,000 กว่า 200 กว่า เพราะฉะนั้นเราเพิ่ม leverage เป็น1ต่อ2ล่ะ ใช่ไหมแต่เราเงินมี10,000แต่เราเล่นทีละ20,000อย่างเงี้ย นะเพราะว่าเงินไม่หมดไม่เป็นศูนย์หรอกนะครับเงินไม่เป็นศูนย์หรอกเพราะฉะนั้นเราก็1 2อันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าลอง รันใหม่อันนี้ 38% อันนี้มันกำไรเยอะนะฮะ 68% 8% อันนี้ 78% ชนะอยู่ดีเห็นไหมอันนี้ล่ะอันนี้80ลบ82นะอันนี้ลบแค่42อันนี้ล่ะลบ82ลบก็12ใหม่อันนี้อีกที38อันนี้78เราจะเห็นว่าระบบนี้ชนะเขาหมด ที่สำคัญที่สุดคือว่าระบบนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม leverage ขึ้นไปได้แทนที่จะเป็น2เนี่ยเป็นมากกว่า2ก็ได้เป็น4เป็น5ก็ได้เราลองเป็น5ดู เป็น5นะครับถ้าเป็น5เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้เกิด78 88 88อันนี้100กว่า นะครับแล้วก็ลองอีกทีลองอันนี้นะลบ2 18ลบ42อันนี้บวก38มันมีประโยชน์ตรงนี้เองระบบพวกนี้มันทำให้เราสามารถบริหารเงินได้ดีกว่าแม่นยำกว่า เพราะฉะนั้นการบริหารการเงินเนี่ยนะฮะมันมีประโยชน์มาก กำไรขาดทุนมันขึ้นกับการบริหารการเงินอันนี้ไม่ได้ขึ้นกับระบบที่เราจะเลือกว่าจะใช้วิธีไหนดีมากดีน้อยยังไง ตอนนี้เราทดลองง่ายๆแค่ stop loss ให้เหลือแค่ 8% run profit เป็น 12% ถ้าเรามีระบบซึ่ง run profit ไม่จำกัดล่ะแล้ว stop loss อยู่แค่ 5% ล่ะโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย นะฮะเพราะฉะนั้นเรา ให้ความสนใจเรื่อง money management พวกนี้ดีกว่าแล้วมาพิจารณาว่าเงินที่ออกศึกเนี่ยควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ 5 เท่าของเงินนี้ถ้า 5 เท่าของเงินนี้ดูซิเงินเนี่ยมันไม่มีติดลบเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยลอง 10 เท่ายังได้เลยลองดูซิ นะเห็นไหม มันขึ้นไปสูงอีกเยอะอ้าวอันนี้เราผิดอันนี้มันไม่ได้คูณนะอันนี้ไม่ได้คูณโทษทีโทษทีอันนี้ก็ต้องเอา เดี๋ยวนะอันนี้มันเท่าตัวนี้หมดเนี่ยนะ ลองเอาเป็น5เท่าออกมา5เท่า 5 เท่าเห็นไหมฮะ200กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้กำไร100 200 200เอาอีกทีนึง อันนี้ขาดทุน2ขาดทุน77กำไร73นี่กำไร98เห็นนะอีกทีนึงเห็นไหมฮะอีกทีนึงกำไรเยอะเห็นไหมอันเนี้ยนะแต่ทำไม5เท่าทุกอันนี่กำไรมากต่อไปไม่ได้เพราะบางครั้งเนี่ยนะฮะมันหมดทุนก่อนเนี่ยลบหมื่นเนี่ยหมดทุนก่อน เห็นไหมเพราะมันทำเป็น5เท่าไม่ได้ limitation มันมีอยู่เนี่ยอันนี้ขาดทุนก่อนหมดตัวก่อนเนี่ยบัญชีหมดก่อนเพราะบัญชีเรามีแค่หมื่นเดียว เข้าใจใช่ไหมฮะงั้น5เท่าในพวกนี้จะทำไม่ได้ แต่ตัวนี้ทำได้ตลอดไม่มีหมด เห็นไหมว่าการบริหารเงินเนี่ยตัวนี้มันได้เปรียบ เพราะฉะนั้น Money Management คือหัวใจของการลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็ดูบางครั้งดูเหมือนกำไรแต่ไม่จริงหรอกเพราะว่ามัน draw down ลึกเกินไปเนี่ยอย่างเนี้ยนะ draw down ครั้งแรก2ครั้งหมดตัวแล้วเลิกเทรด พับฐานเก็บกระเป๋ากลับบ้านแต่อันนี้ยังไปได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นี้เองก็กำไรมากมายแล้ว ลุงถึงจะเน้นว่าให้ความสำคัญกับ Money Management กันนะครับ มันจะเป็นหัวใจที่จะทำให้เราได้กำไรหรือขาดทุนต่อไป โชคดีทุกคนนะครับค่อยๆเรียนกันไปสวัสดีครับ